นี่คือครั้งที่ สอง ที่ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปเล่น Zenless Zone Zero เกมใหม่ล่าสุดจากทาง HoYoverse นะครับ บอกเลยว่าผมประทับใจเกมนี้ตั้งแต่เล่นครั้งก่อนแล้วล่ะครับ เกมโคตรสนุก และเราจะสัมผัสได้เลยว่ารายละเอียดต่างๆ ภายใน Zenless Zone Zero นั้นผ่านการเก็บ detail ผ่านการกลั่นกรองคุณภาพมาเป็นอย่างดี ทีนี้การได้เล่นรอบที่ สอง ในช่วง Closed Beta เกมก็ได้รับการยกระดับขึ้นไปอีก บอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งชอบ จนผมไม่อยากเล่นไปไกลเลยคุณผู้ชมครับ เอาไว้จัดเต็มตอนเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในอีกที อย่างไรก็ตามเนื้อหาในวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมไปเจอมาตลอดการเล่น สิบ ชั่วโมง ทั้งระบบการเล่นและข้อมูลเนื้อเรื่องในช่วงต้น เพื่อจะได้เป็นรากฐานในตอนที่เกมเปิดให้บริการจริงๆ เราจะได้กลับมาเล่นได้อย่างเข้าใจ และใช้เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นพื้นฐานให้กับเรา โดยเฉพาะตัวผมเองนั่นเองครับ นอกจากนั้นสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยากรู้เนื้อเรื่องของเกมก็สามารถกด time stamp เพื่อข้ามไปดูรายละเอียดของ gameplay ได้นะ ซึ่งผมจะแยกหมวดหมู่ทำหัวข้อเอาไว้ให้เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกดูของคุณผู้ชมนะครับ Zenless Zone Zero มี setting เป็นโลกในยุคอนาคต เมื่อโลกเกิดภัยพิบัติที่เรียกว่า Hollow มันคืออาณาเขตอันตรายที่ผุดขึ้นมาทั่วโลก ผลกระทบที่เกิดขึ้นภายใน Hollow ก็คือ ความหนาแน่นของพลังงานอีเทอร์ที่มากกว่าปกติจะสร้างสถานะกัดกร่อน ผลึกอีเทอร์จะกระจายไปทั่วตัว จากนั้นเมื่อแกนกลางปรากฏบนร่าง มนุษย์คนนั้นจะกลายพันธุ์เป็นอสุรกาย Ethereal ในทันที และจุดมุ่งหมายเดียวของ monster เหล่านี้ก็คือการสังหารทุกคนที่เจอ Hollow ได้ทำลายโลกครับ จนมนุษย์ต้องลี้ภัยไปยังเมืองที่เป็นปราการสุดท้ายของเรา โดยเราจะรู้จักที่นั่นในชื่อว่า New Eridu นอกจากนั้นภัยพิบัติดังกล่าวยังสร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมมนุษย์ด้วย แน่นอนว่ามันประกอบไปด้วยทั้งการปรับตัว และก็การแสวงหาผลประโยชน์จากพื้นที่อันตรายเหล่านั้น ว่ากันว่าโครงสร้างภูมิประเทศภายใน Hollow นั้นเป็นดั่งเขาวงกต ผู้คนที่หลงเข้าไปนั้นยากที่จะหาทางกลับออกมาด้วยตัวเอง ส่งผลทำให้คนส่วนใหญ่ต้องจบชีวิตลงด้วยสภาวะกัดกร่อนจนกลายเป็น Ethereal ซึ่งนี่คือกฎข้อแรกที่ทำให้โลกเปลี่ยนไป เมือง New Eridu ที่มีคณะปกครองจึงก่อตั้งกองรักษาความมั่นคงหรือว่า เอช ไอ เอ ขึ้นมาครับ หน้าที่ของหน่วยงานนี้ก็คือจัดการปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Hollow รวมไปถึงเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆที่เกิดขึ้นในเมือง นอกจากนั้นนะครับพวกเขายังค้นคว้าวิธีการสำหรับเข้าไปสำรวจภายใน Hollow อีกด้วย และต่อไปนี้จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อทำความเข้าใจจักรวาลของ Zenless Zone Zero ครับ เรื่องแรกก็คือดัชนีการปรับเข้ากับอีเทอร์ จากข้อมูลระบุว่าแม้อีเทอร์จะเป็นสสารที่เป็นอันตรายที่ทำให้มนุษย์กลายเป็น Ethereal ทว่าผลกระทบจากอีเทอร์ก็ส่งผลต่อมนุษย์แต่ละคนไม่เท่ากันครับ เอช ไอ เอ จึงคิดค้น Scaling System ขึ้นมาเพื่อใช้ทดสอบว่าเราสามารถทนทานต่ออีเทอร์ได้มากแค่ไหน พร้อมกับชุดตรวจที่คิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะ ผลสรุปการประเมินก็คือถ้ามีคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ แต้มนะครับก็จะแปลว่าร่างกายของเราไม่เหมาะกับการเข้าไปอยู่ภายใน Hollow เสี่ยงต่อสภาวะกัดกร่อนเกินไป กลับกันถ้ามีคะแนนสูงกว่า ห้าสิบ ก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งชี้นะครับว่าคนคนนั้นสามารถอยู่ภายใน Hollow ได้นานกว่าคนทั่วไป เนื่องจากร่างกายสามารถปรับเข้ากับอีเทอร์ได้ดัชนีการปรับเข้ากับอีเทอร์ของทุกคนจะมีค่าคงที่ครับ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเกิดการเจ็บป่วย สภาพจิตใจที่ไม่คงที่หรือว่าอายุที่มากขึ้น ความสามารถในการปรับเข้ากับอีเทอร์จึงแบ่งคนออกเป็น สอง กลุ่ม ก็เกิดเป็นสายอาชีพที่มักจะทำงานร่วมกันนะครับ นั่นก็คือ Proxy และก็ Hollow Raider Proxy มักจะเป็นคนที่มีคะแนนดัชนีการปรับเข้ากับอีเทอร์น้อยกว่า ห้าสิบ พวกเขาจะทำหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์ที่คอยนำทาง ให้ข้อมูลและคำแนะนำกับ Hollow Raider ที่เป็นแนวหน้า เป็นหน่วยงานภาคสนามที่จะเข้าไปภายใน Hollow ครับ เนื่องจากปกติแล้ว Hollow Raider จำเป็นจะต้องมีคะแนนดัชนีการปรับเข้ากับอีเทอร์มากกว่า ห้าสิบ นั่นเอง ข้อมูลพื้นฐานเรื่องที่ สาม ก็คือ Internaut เมื่อ Hollow ที่เป็นทั้งพื้นที่อันตรายและเป็นแหล่งทรัพยากรล้ำค่าที่หลายคนต้องการจะเข้าไป มันจึงเกิดเครือข่าย community ของ Proxy และ Hollow Raider ขึ้นมาครับ ซึ่งเราจะเรียกเว็บบอร์ดอันนี้ว่า Internaut ที่สมาชิกกับแอดมินจะมาโพสต์ให้ความรู้ แลกเปลี่ยนข้อมูล รับสมัครงาน และส่งคำขอความช่วยเหลือที่จะนำไปสู่ภารกิจที่เราสามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้ Internaut จะมีการจัดระดับ ranking ของสมาชิกด้วยนะครับ Proxy และ Hollow Raider จะได้รับคะแนนและคอมเมนต์จากผู้ว่าจ้างเมื่อทำภารกิจสำเร็จ คะแนนที่สูงขึ้นก็จะเป็นการเพิ่ม rank ไปตามลำดับ และนี่ก็จะเป็นจุดตั้งต้นของ Proxy ระดับตำนานภายใต้codename เฟทอนหรือก็คือสองพี่น้องเบลและก็ไวส์ตัวเอกของเกมที่ผู้เล่นจะเข้ามาสวมบทบาทเป็นหนึ่งในพวกเขานั่นเองครับ โดยเหตุผลที่ผมบอกว่าเราจะเป็นหนึ่งในสองพี่น้องก็เพราะว่าในตอนเริ่มเกม ผู้เล่นจะต้องเลือกว่าจะรับบทเป็นพี่ชายหรือว่าน้องสาว ยังไงก็ตามเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินต่อทั้งสองก็จะยังทำงานเป็นทีมไปพร้อมกัน เฟทอนนั้นนับได้ว่าเป็น proxy ระดับสูงสุดของ Internaut นะครับ ความเก่งกาจของทั้งสองเกิดขึ้นได้เพราะความฉลาดหลักแหลม ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และเครื่องมือที่เรียกว่า Hollow Deep Dive System หรือว่า H D D ที่ทำให้หนึ่งในพวกเขาสามารถควบคุมแบงบูหุ่นกระต่ายที่สามารถเข้าไปภายใน Hollow เพื่อนำทางคณะ Hollow Raider ให้สามารถเข้าแล้วก็ออกจากมิติอันตรายนี้ได้อย่างปลอดภัย ทีนี้ในฝั่งของกองรักษาความมั่นคงก็จะใช้วิธีส่งเจ้าหน้าที่หน่วยสำรวจเข้าไปภายใน Hollow โดยตรงนะครับเพื่อทำการวาดแผนที่ไปพร้อมกัน จากนั้นเมื่อพวกเขาได้เส้นทางเข้าออกใน Hollow โซนนั้นๆแล้ว พวกเขาก็จะบันทึกข้อมูลลงไปในชิปประมวลผล แล้วติดตั้งให้กับหุ่นยนต์แบงบูแบบอัตโนมัติ เพื่อให้พวกมันนำทางไปตามแผนที่ที่สำรวจเอาไว้ล่วงหน้า ซึ่งแผนที่ที่บันทึกลงไปในชิปอันนั้นจะถูกเรียกว่าแครอทแครอทจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักสำรวจ Hollow นะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลา เพราะโครงสร้างภายใน Hollow จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เส้นทางที่เคยเป็นก็จะไม่เหมือนเดิม นั่นทำให้กองรักษาความมั่นคงจึงต้องคอยอัปเดตแครอทให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ซึ่งก็จะแตกต่างกับ Hollow Deep Dive System ของ สองตัวเอกนะครับ ที่จะใช้ทั้งข้อมูลจากแครอทและก็การประเมินจากหน้างาน ความแม่นยำจึงสูงกว่า แต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องการเชื่อมต่อ เนื่องจากถ้าสองพี่น้องถูกรบกวนนะครับ Hollow Raider ที่ทำงานร่วมกับพวกเขาก็จะตกที่นั่งลำบากทันที เพิ่มเติมเกี่ยวกับแครอทก็คือการผลิตแผนที่นั้นสามารถทำขึ้นได้โดยคนทั่วไปได้ด้วยครับ แต่ก็ต้องไปลุ้นเรื่องความน่าเชื่อถือ และแผนที่เส้นทางที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดหรือว่าปลอดภัยที่สุดนั่นเอง ข้อมูลพื้นฐานเรื่องที่ สี่ การแบ่งประเภท Hollow กระทู้อันหนึ่งของ Internaut ได้ให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับ Hollow เอาไว้นะครับว่ามิติอันตรายนี้ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด Hollow แต่ละแห่งจะแตกต่างกันทั้งสภาพแวดล้อม ภูมิประเทศ ปริมาณความเข้มข้นของอีเทอร์ และก็ Ethereal ที่อาศัยอยู่ภายใน ยังไงก็ตามถ้าจะแบ่งแบบกว้างๆ Hollow นั้นมีอยู่ สอง ชนิดใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือ Hollow ดั้งเดิม ที่ประกอบด้วย หก พื้นที่สำคัญได้แก่เครตัน เลมเนียน ฮาวารา เพอร์เซนัส โซเลิฟ และก็เพพาโก Hollow ดั้งเดิมจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อนครับ ประกอบกับระดับของ Ethereal ที่โหดหิน Hollow เหล่านี้จึงเหมาะกับ Proxy และก็ Hollow Raider รุ่นเก่าเท่านั้น ส่วน Hollow อีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นจากการขยายของ Hollow ดั้งเดิม ส่งผลทำให้มีขนาดที่เล็กกว่า และก็ความหนาแน่นของอีเทอร์ต่ำกว่า ศัตรูสู้ไม่ยาก ที่นี่จึงเหมาะกับนักสำรวจมือใหม่ และเราจะเรียก Hollow ชนิดนี้ว่า Companion Hollow ครับ เอาล่ะทีนี้มาว่ากันถึงเนื้อเรื่องของคณะตัวเอกกันบ้างนะครับ จุดเริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อนช่วงเวลาปัจจุบัน กลุ่ม Red Fang แก๊งอันธพาลที่มักจะสร้างความปั่นป่วนภายในเมืองได้แทรกซึมเข้าไปในสถานีวิจัยของทางการ เพื่อขโมยไอเทม Strong Box ออกมาครับ นั่นทำให้เกิดกระบวนการโต้กลับ กลุ่ม Cunning Hair ที่ประกอบด้วยนิโคลที่เป็นหัวหน้า และก็สองเพื่อนผู้ติดตามแอนบี้และบิลลี่คิดได้รับการว่าจ้างให้บุกโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่ม Red Fang แล้วก็แย่งชิง Strong Box กลับมา ระหว่างทำภารกิจนะครับกลุ่มตัวเอกได้ถูกซิลเวอร์มิเกลหัวหน้าแก๊ง Red Fang และพรรคพวกไล่ตามจับ กระทั่งเกิดการโจมตีจากกองกำลังรักษาความสงบจนทำให้พวกเขาตกลงมาจากตึกสูง วินาทีนั้นเองที่ Companion Hollow ปรากฏขึ้นในบริเวณเดียวกันมาได้ส่งแอนบี้และบิลลี่คิดข้ามมิติเข้าไปภายใน สถานการณ์นี้เกิดเป็นข่าวดังในชั่วข้ามคืนครับ นิโคลที่รอดมาได้จึงรีบมาขอความช่วยเหลือจากเฟทอนได้พาเพื่อนของเธอออกมาจากมิติ Hollow ในขณะเดียวกันนะครับบิลลี่และแอนบี้ก็ได้เผชิญหน้ากับซิลเวอร์มิเกลที่กลายสภาพเป็น Ethereal ไปต่อหน้าต่อตา และด้วยสถานะของเขามันยังทำให้ซิลเวอร์เป็น Ethereal ที่ร้ายกาจกว่า Ethereal ทั่วไปสองตัวเอกจึงตัดสินใจล่าถอย เฟทอนที่ตกลงเจรจากับนิโคลจนลงตัวก็ได้ส่งแบงบูเข้าไปใน Hollow เพื่อพาแอนบี้และบิลลี่กลับออกมาจนได้ทว่าปัญหาก็คือ Strong Box ยังอยู่ด้านในครับ พวกเขาจึงต้องวนกลับเข้าไปอีกรอบ ซึ่งคราวนี้จะเป็นการร่วมมือกันแบบเต็มตัว ระหว่างเฟทอนที่ทำหน้าที่เป็น Proxy และคันนิงแฮร์ที่รับบทเป็น Hollow Raider กันแบบครบทีม อีกทั้งพวกเขายังมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าด้วยยังไงก็ตามปัญหาก็เกิดขึ้นอีกเมื่อระบบคอมพิวเตอร์และ Hollow Deep Dive ถูกใครบางคนแฮ็กเข้ามา ส่งผลทำให้ทั้งสองทีมขาดการติดต่อ และยังนำพาไปสู่การถูกลบ ไอ ดี เฟทอนออกจากระบบ Internaut ด้วย นั่นทำให้สองพี่น้องเบลและไวส์ต้องใช้บัญชีสำรอง ซึ่งก็จะเป็น ไอ ดี ที่ผู้เล่นสร้างขึ้น และเราจะต้องปั้น ไอ ดี อันนี้เพื่อไต่ระดับไปยัง rank ระดับสูงของ Internaut ให้ได้อีกครั้ง ในท้ายสุดสองพี่น้องก็แก้ไขระบบจนได้นะครับทำให้แฮกเกอร์คนนั้นต้องถอนตัวออกไป อีกทั้งเรายังได้ข้อมูลกลับมาด้วยนะครับว่าบางสิ่งที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้ภายใน Strong Box คือข้อมูลสำคัญที่ทำให้ผู้ถือครองสิ่งนี้สามารถเข้าออก Hollow ได้อย่างปลอดภัย จากนั้นเมื่อการเชื่อมต่อกลับมา เราจะสามารถติดต่อกลับไปยังกลุ่ม Cunning Hair และนำทางทั้ง สาม ไปยังพิกัดเป้าหมาย พวกเขาจะได้เผชิญหน้าต่อสู้กับซิลเวอร์มิเกลที่แปลงสภาพเป็น Ethereal กระทั่งเมื่อเอาชนะศัตรูได้ เราจะได้ Strong Box แล้วก็ชิปข้อมูลที่อยู่ภายในกลับคืนมาครับ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ เนื่องจากแฮกเกอร์คนนั้นได้ลบฐานข้อมูลเส้นทางหลบหนีออกไป กลุ่มตัวเอกจึงจำเป็นต้องใช้ชิปข้อมูลใน Strong Box กระทั่งท้ายสุดแล้วทั้งหมดจะรอดกลับมาได้ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็คือ Hollow Deep Dive ถูกแทรกแซงด้วยระบบ เอ ไอ ที่เรียกตัวเองว่า Fairy แน่นอนครับว่ามันก็คือ เอ ไอ ที่ฝังอยู่ในชิปอันนั้น ซึ่งความพิเศษของแฟรี่ก็จะเป็นไปตามคำร่ำลือเลยครับ เธอสามารถกอบกู้ข้อมูลที่ถูกแฮกเกอร์ลบออกไป ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของเธอที่มีสิทธิ์เข้าถึงอุปกรณ์อัจฉริยะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งเมือง นอกจากนั้นเธอยังสามารถวิเคราะห์เส้นทางล่าถอยออกจาก Hollow ได้แบบเรียลไทม์อีกด้วยครับ การปรากฏของแฟรี่จึงทิ้งปมเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับที่มาของเธอ ใครเป็นคนสร้างและมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ซึ่งนี่ก็จะเป็นปฐมบทเรื่องราวของ Zenless Zone Zero ครับ ที่ว่าด้วยการต่อกรกับภัยพิบัติ Hollow ช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากมัน พบเจอกับ agent ใหม่ๆที่จะกลายมาเป็นพันธมิตร และเรียนรู้ความเป็นไปของเมืองกับเรื่องราวดำมืดที่อยู่เบื้องหลังบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ที่ยังมีอิทธิพลต่อ New Eridu ความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องราวของเกมนี้ก็คือ จุดเด่นจะอยู่ที่การนำเสนอแบบผสมผสานครับ ทั้งการใช้ cutscene ในฉากแอคชั่นที่เร้าใจ ฉากบทสนทนาก็เลือกนำเสนอเป็นโมเดลตัวละครแบบสามมิติมายืนพูดคุยกัน เหตุการณ์สำคัญในเรื่องก็จะใช้ artwork การ์ตูนแบ่งช่องที่มีเสียงพากย์มาเป็นองค์ประกอบให้การสื่อสารสมบูรณ์ขึ้น การออกแบบบทสนทนาก็ผ่านการคิดและก็เรียบเรียงมาดี บทสนทนาของเกมนี้อาจจะไม่ได้รวบรัดกระชับขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็จะเป็นบทพูดที่เลือกมาแล้วนะครับว่ามันสามารถสื่อแง่มุมที่ผู้แต่งต้องการนำเสนอ ซึ่งอาจจะสื่อในด้านของข้อมูล lore ภายในเกม หรืออาจจะสื่อเกี่ยวกับนิสัยเฉพาะตัวของตัวละครสำคัญในเรื่อง และบางครั้งบทสนทนาก็มีมุกฮาแฝงมาด้วย เกี่ยวกับภาพรวมของเนื้อเรื่องก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ ให้ feeling ผสมผสานระหว่างความเป็น cyberpunk กับโลกแฟนตาซีได้อย่างลงตัวน่าติดตาม
あんなに苦労してやっと元に戻ったと思ったら、まさかこれで終わりだなんて。邪魔しないで。はあ？
ในด้านของระบบการเล่นผมเชื่อว่ามีคุณผู้ชมบางคนเป็นเหมือนผมนะ คือ gameplay ที่สนุกถูกใจทำให้เราพลอยอยากรู้เนื้อเรื่อง อยากทำความเข้าใจเรื่องราวและตัวละครของเกมนั้นๆให้มากขึ้นไปด้วย มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมวิดีโอนี้จึงมี part เนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ นั่นก็เพราะว่าผมชอบระบบการเล่นของ Zenless Zone Zero นั่นเองครับ แต่ถ้าว่ากันตามตรงโครงสร้างหลักก็จะยังเป็น Action อาร์ พี จี Hack and Slash ซึ่งก็จะไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ในวงการเกมครับทว่ากลไกที่ทำให้ Zenless Zone Zero พิเศษก็คือแอนิเมชันในซีนแอคชั่นที่ทำออกมาได้ดีเหลือเกิน มันลื่นไหลและตอบสนองต่อการควบคุมของผู้เล่นได้ดั่งใจเรา basic gameplay สำหรับฉากต่อสู้ก็จะประกอบด้วยการเคลื่อนที่ การหลบหลีกผสมผสานกับการพุ่งตัว การกดโจมตีก็จะแบ่งออกเป็นการโจมตีปกติและสกิลโจมตีพิเศษ ซึ่งทั้งสองรูปแบบจะสัมพันธ์กับเกจพลังงานครับ การโจมตีปกติจะสะสมเกจพลังงาน เมื่อเกจพลังงานถึงเกณฑ์ที่กำหนดสกิลโจมตีพิเศษจะเปลี่ยนเป็นสกิลโจมตีพิเศษ อี เอ็กซ์ ที่มีอานุภาพรุนแรงขึ้น ผู้เล่นสามารถทำ combo ระหว่างการโจมตีปกติสลับกับสกิลพิเศษได้อย่างต่อเนื่องได้เลย เนื่องจากเกมนี้จะไม่มีระบบ stamina มาตีกรอบ ในฝั่งศัตรูก็จะมีเกจ Daze ที่จะเพิ่มเมื่อถูกโจมตีครับ เมื่อเกจนี้เต็มศัตรูจะติดสถานะ stun ซึ่งถ้าเราโจมตีหนักใส่พวกมันในระยะนี้ ระบบจะทำการ trigger สกิลต่อเนื่องให้เพื่อนในทีมอีก สอง คนสลับออกมาโจมตีศัตรู โดยศัตรูระดับสูงจะสลับได้ สอง ครั้ง และถ้าสภาวะดังกล่าวเกิดขึ้นกับบอสนะครับ สกิลต่อเนื่องจะสลับตัวละครได้มากถึง สาม ครั้ง
けどけ。実行。
私がケリをつける。
ในด้านของการป้องกันตัวนะครับก็จะประกอบไปด้วยกลไกหลักๆสองอย่างได้แก่การ dash หลบซึ่งถ้าเรากดได้ถูกจังหวะมันจะเกิดสภาวะหลบหลีกสมบูรณ์สังเกตได้จากสภาวะ slow time ที่เกิดขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง moment นี้เราสามารถโจมตีสวนกลับศัตรูได้ด้วยก่อเกิดเป็น skill move หลบหลีกสวนกลับ การป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือการกดสลับตัวละครออกมารับการโจมตีเกมจะเรียก mechanic นี้ว่า support สมบูรณ์วิธีกดก็คือให้เราสังเกตลำแสงสีเหลืองทองที่ปรากฏบนตัวศัตรูเห็นปุ๊บก็ให้กดทันทีครับ support สมบูรณ์จะ trigger ให้ตัวละครในทีมอีกคนออกมาจากนั้นถ้าเรากดโจมตีต่อเนื่องมันจะเกิด skill move ที่เรียกว่า support จู่โจมการกด support ในลักษณะแบบนี้จำเป็นต้องใช้เกจแต้ม support ที่มีด้วยกันหกช่องถ้าใช้จนหมดลำแสงสีเหลืองบนตัวศัตรูจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซึ่งเรายังกดสลับตัวละครได้อยู่นะแต่จะไม่สามารถใช้ support จู่โจมได้แต้ม support จะเพิ่มได้ด้วยการใช้ skill ต่อเนื่องแล้วก็เมื่อเราใช้ท่าไม้ตาย Ultimate Skill ของ Zenless Zero จะเกิดขึ้นจากการสะสมแต้มเดซิเบลที่แสดงด้วยตัวเลขมุมซ้ายบนของจอครับเดซิเบลจะเพิ่มได้จากทั้งการโจมตี การหลบหลีกสมบูรณ์หรือว่า support สมบูรณ์ เมื่อเดซิเบลถึง สามพัน แต้มผู้เล่นจะสามารถเลือกใช้ skill Ultimate ของตัวละครได้หนึ่งครั้ง
面倒。押し流されろ。
ระบบต่อสู้ยังหยิบเอาเรื่องธาตุและการแพ้ทางมาใช้เป็นองค์ประกอบด้วย และเมื่อดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เกมจะปลดล็อกแบงบูมาเป็นผู้ติดตาม และช่วยต่อสู้กับเราด้วยอีกแรงหนึ่ง แบงบูจะมี skill ค่าพลังเฉพาะตัว และสามารถเป็นส่วนหนึ่งใน skill ต่อเนื่องได้ด้วยครับ การมีพวกเขาในทีมก็ช่วยสร้างสีสันให้กับระบบต่อสู้ได้ดีเลย เสริมนิดนึงสำหรับผู้ชมที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์เล่นเกมต่อสู้เป็นประจำอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เล่นระดับยากไปเลยครับ เพราะสู้มันกว่า ศัตรูจะเลือดเยอะ กด skill กันมันมาก ส่วนที่สองของระบบการเล่นก็คือโหมด Hollow Deep Dive System ซึ่งจะเป็นเกมตารางที่เราเดินไปตามช่อง ความโดดเด่นของตารางเหล่านี้ก็คือ Art Direction ที่เลือกเอาจอทีวีจำนวนมากมาเรียงกัน เพื่อจำลองห้องทำงานของเบลและไวส์โดยทั้งสองจะอาศัยการดูแผนที่ใน Hollow ผ่านชุดอุปกรณ์นี้ครับ ในตารางจะแทนด้วยสัญลักษณ์ภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เช่นตำแหน่งของศัตรู สัญลักษณ์ทางเข้าออก Hollow หลุมขุดเจาะที่นำพาเราไปยังชั้นที่ลึกลงไป กลไกสวิตช์ทางเลื่อน รางรถไฟ ไอคอนบ่งบอกทรัพยากรที่เราเก็บสะสมกลับไปได้ตำแหน่งเติมเลือด ช่องทางที่ล็อกเอาไว้ ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องหาเหรียญฟันเฟืองที่หาได้เฉพาะใน Hollow เท่านั้นมาเปิด หรือเหล่านักสำรวจและ Hollow Raider คนอื่นๆที่อาจเจอได้ระหว่างทาง Hollow Deep Dive จะทำหน้าที่เป็นตารางเดินสำหรับดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งก็จะสามารถเจอได้ทั้ง quest หลักและ quest รองครับ เกมจะมีภารกิจมาให้ เช่นภารกิจตามหาของ ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือว่าภารกิจเนื้อเรื่องหลักก็อาจจะมาในรูปแบบของการเปลี่ยนเส้นทางรถไฟ ความสนุกของการได้เล่น Hollow Deep Dive ก็คือการได้ชมไอเดียงานศิลป์ของทีมสร้าง puzzle ที่เขาให้เราได้ฝึกสมอง และการตัดเข้าสู่ฉากสู้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรู องค์ประกอบที่ สาม ของระบบการเล่นก็คือ New Eridu เมื่อว่างเว้นจากการสำรวจแดนอันตราย ช่วงเวลานี้ผู้เล่นก็จะได้ควบคุมตัวเอกของเกม กิจกรรมก็จะมีเยอะมากนะครับ ทั้งการสำรวจออกไปภายในเมืองเพื่อเจอผู้คน สิ่งที่ยกระดับขึ้นก็คือ ผู้พัฒนาได้วางสคริปต์แบบใหม่ ให้มีความเป็นขั้นเป็นตอน เล่นง่ายเข้าใจง่ายมากขึ้นครับ อย่างเมื่อตอนปลายปีที่แล้วที่ผมได้เข้าไปทดสอบเกม เอ็น พี ซี หลายๆคนที่อยู่ในเมือง เราจะเจอพวกเขาได้เลยระหว่างที่เดินสำรวจ นั่นทำให้เกิดการถาโถมของคอนเทนต์ภายในเกมมาแบบรวดเดียว เพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาจะลำดับเอาไว้ให้แล้วนะครับว่าช่วงเวลาไหน เราจะต้องไปเจอ เอ็น พี ซี คนไหนก่อนหลัง แน่นอนว่าการเจอพวกเขาก็จะเป็นการปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ของเกมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งผมชอบมาก ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่เราช่วยบิลลี่กับแอนบี้ออกมาได้ในรอบแรก มันจะมีช่วงที่ให้เราได้สำรวจเมืองนะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ที่เกมจะบังคับให้เราไปเจอใน phase นี้ก็จะมีเจ้าของร้านราเมง เพื่อให้เราได้ปลดล็อกฟีเจอร์กินอาหารเติมพลังก่อนกลับไปตะลุย Hollow ได้เจอ เอ็น พี ซี ร้านขายอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครเพื่อให้เราอัพเลเวลเป็น และทำให้เราเข้าใจกลไกการพัฒนาตัวละครด้วยไอเทม W Engine จากนั้น เอ็น พี ซี ในเมืองจะปลดล็อกอีกครั้งในตอนที่เราได้ Strong Box กลับมาแล้ว ช่วงนี้เกมจะแนะนำร้านกาแฟ ระบบถ่ายภาพ ระบบเปิดร้านเช่าวิดีโอซึ่งเป็นอาชีพเสริมของ สอง ตัวเอกครับ ได้เจอ เอ็น พี ซี ร้านเกม arcade ที่จะมีเกมงู Snake Duel แล้วก็ Soul Hound ให้เล่นด้วย ซึ่งทั้ง สอง เกมจะมี challenge ต่างๆ ให้เราทำนะครับ ซึ่งถ้าทำได้เกมก็จะมีของรางวัลให้ เว็บบอร์ด Internaut ก็สามารถเข้าไปอ่านเก็บข้อมูลเนื้อเรื่องได้เช่นกัน หรือผู้เล่นจะไปอัปเกรดพลังเพิ่มเลเวลเพิ่มขั้นตัวละครทำ quest รอง เข้าเครื่องทดลอง วี อาร์ เพื่อเข้าสู่ห้องจำลองการต่อสู้ ที่เปิดโอกาสให้เราได้ฟาร์มทรัพยากรที่จะเอาไปพัฒนา Hollow Raider ของเรากันต่อไป กระทั่งเมื่อฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้ปลดล็อกมาเยอะพอสมควรแล้ว ระบบก็จะทำการเปิดโหมด Timing ภายในเกม โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงเวลา ผู้เล่นจะได้รับอิสระเต็มที่ในช่วงนี้ครับ โดยเราจะเลือกทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ซึ่งแต่ละกิจกรรมก็จะมีจำนวนเวลาที่ใช้ไม่เท่ากัน พอทำจนครบวันก็จะเข้าสู่วันใหม่ ปลายทางของการเล่นในช่วงนี้ก็คือการพัฒนา rank Internaut ของเราให้ถึงเป้าหมาย เพื่อใช้ดำเนินเนื้อเรื่องหลักกันต่อไปนั่นเอง เอาละครับ โดยสรุปแล้ว Zenless Zone Zero ในช่วง Closed Beta จากประสบการณ์ของผมก็มองว่า เกมนี้จะเป็นเกม Urban Fantasy Action อาร์ พี จี Free to Play คุณภาพสูง ในระดับเดียวกับเกมระดับ Triple A มันคุ้มค่าที่จะเล่นนะครับ ด้วยจุดเด่นตั้งแต่ระบบต่อสู้ที่เปิดโอกาสให้เราปล่อยสกิลกันแบบจัดเต็มต่อเนื่อง ถ้าเล่นจนชำนาญมันจะเนียนตาแล้วก็มันมือแบบสุดๆเลยครับ ที่สำคัญการควบคุมนั้นไม่ได้ยากเลย ถ้าคุณผู้ชมมีพื้นฐานในการเล่นเกมแอคชั่นมาบ้าง เล่นเกมนี้สบายแน่นอน ฉากสู้บอสก็จัดว่าสนุก เนื้อเรื่องเข้าใจง่ายตรงไปตรงมา มีแฝงมุกตลกให้เราได้อมยิ้ม แล้วก็เพลิดเพลินไปกับความสัมพันธ์ของตัวละคร เกมรองรับซับและก็เมนูภาษาไทย แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี คอนโซล โทรศัพท์มือถือและก็แท็บเล็ต ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลของ Zenless Zone Zero ได้ทาง Official Website และโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ อีกทั้งทางผู้ให้บริการจะมีเปิดให้ลงทะเบียนเข้าไปเล่นแบบ Open Beta ด้วย ยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันนะ ส่วนใครที่ได้สิทธิ์ในการทดสอบช่วง Closed Beta เล่นแล้วคิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปัน คอมเมนต์มาป้ายยากันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ